นับถอยหลังสี่วัน ทั้งฝนทั้งลมแรง ระวังน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วัติพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามเส้นทางของฝน แนวโน้มฝนบริเวณภาคใต้ แนวโน้มอากาศหนาวเย็นลมหนาวชุดต่อไป รวมถึงในด้านของพื้นที่เสี่ยงลมกระโชกแรง ฟ้าฝนและลมกระโชกแรงจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ที่จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในวันนี้ ก็ยังคงมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ซึ่งลมกระโชกแรงจะเน้นบริเวณพื้นที่มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ นครราชสีมา เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี ชัยนาท นครสวรรค์ อุทัยธานี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ชลบุรี รวมถึงระยองนะครับ เฝ้าระวังลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ แต่ลมไม่แรงมากนักนะครับและจะแรงเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน จนถึงในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ หลังจากที่ลมหนาวหรือบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นชุดต่อไปจะแผ่ลงมาปกคลุม บริเวณพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนตกฟ้าคะนอง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากชุดต่อไปเข้ามาแล้วนะครับ จะเริ่มจากในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ซึ่งในบางพื้นที่ก็จะเริ่มเข้ามาก่อนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ แต่จะเริ่มจากบริเวณพื้นที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส หลังจากนั้นฝนฟ้าคะนองก็จะเริ่มกระจายตัว บริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกและทางตอนล่างนะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ หลังจากนั้น หนึ่งถึงสาม ธันวาคม ในด้านของฝนก็จะค่อยๆลดลงนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคใต้ แต่ก็ยังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านของประเทศไทยในช่วงนี้มีบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่เป็นกำลังปานกลางอยู่นะครับ ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ แต่นะครับ เริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้ว ดังนั้นจึงทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเจนอุบลศรีสะเกษในวันนี้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศานะครับ แต่ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในบางพื้นที่ในตอนเช้าโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภูภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวในบางพื้นที่นะครับยอดดอยยอดภูและนะครับบริเวณพื้นที่ทางฝั่งล่างๆก็จะมีฝนแทรกฝนแซมเข้ามาแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นฝนเล็กน้อยบางพื้นที่บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออกขอให้ดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงมีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงดังนั้นภาคใต้ตอนล่างจึงมีฝนตกหนักถึงหนักมากขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากปริมาณฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับส่วนอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูงสองเมตรอ่าวไทยตอนบนสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอันดามันคลื่นสูงหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเอาไว้ด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยายังออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณนครศรีธรรมราช ตรัง และสตูล นอกจากนั้นแล้วแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณจังหวัดชุมพร นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง สตูล และยะลา นอกจากนั้นแล้วแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองบริเวณประจวบคีรีขันธ์ พังงา ภูเก็ต และสตูล พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณจังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักจนถึงหนักมากตามพื้นที่ที่แอดมินได้แจ้งเตือนนะครับเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยหรือฝั่งทะเลอันดามันนะครับซึ่งจะดึงร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากรวมถึงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้มีฝนต่อเนื่องเช่นกันนะครับถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงบ้างฝนก็ลดลงฝั่งบนและฝนจะมากเพิ่มขึ้นในด้านของฝั่งล่างๆตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านของหย่อมความกดอากาศต่ำโยงในด้านของร่องฝนพาดต่ำลงมาอีกนะครับต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ